สวัสดีครับผม ก็วันนี้มีตู้เข้าสี่ใบนะครับ เป็นอ่า เอส พี เอ็ม เอส พี เอ็ม นะครับ เอส ที หนึ่งแปด นะครับ รุ่น เอส ที หนึ่งแปด เอส พี เอ็ม นะครับผม เข้าสี่ใบครับ สภาพสวยๆ สวยๆเลยครับ สวยเลย สี่ใบครับ เข้าสี่ใบ เอส ที หนึ่งแปด นะครับ อ่า ใครหาอยู่ครับผม อ่า ใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ อ่า เรารวมส่งให้เลยนะครับ ใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม รวมจัดส่งเลย อ่า ด้านหลังก็จะไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะฮะ โดยรวมตู้สวยครับ ตู้ยังสวยครับ โดยรวมยังสวยครับผม ก็สนใจโทรมาครับ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ ห้า สี่ เก้า เก้า สอง ครับผม เบอร์โทร เบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ เสียงดีครับ เอส ที หนึ่งแปด ครับผม